สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ 28 นะคะ ตอนนี้บ้านปุ๊กก็ ฝนมันก็หยุดไปหลายวันแล้วนะคะ แต่วันนี้ ก็จะโดนลูกหลงของพายุนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่า จะโดนเยอะไหมนะคะ เขาบอกว่าโดนหางหาง ไม่รู้ว่าหางมันจะขนาดไหนนะคะ บรรยากาศก็ครึ้ม มาดูข้าวนะคะ ปุ๊กไม่ได้มาเป็นอาทิตย์เลย ข้าวก้มจะก้มแล้วนะคะ ข้าวจะก้มแล้วข้าวสวยมากปีนี้ สวยจริงสวยจัง รวงยาวยาวเลยนะคะ ดูนี้ ดูข้าวนะคะ รวงยาว แล้วก็สวยมาก บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีดีนะคะ ดูข้าว เมล็ดเต็มหรือยังเอ่ยไหนปุ๊กขอดูซิเป็นน้ำนมหรือเปล่า เดี๋ยวปุ๊กดูก่อน เป็นน้ำนมอยู่ ยังเป็นน้ำนมอยู่นะคะ ยังเม็ดยังไม่เต็มนะคะ ดูที่สวยมาก นี่ งามแท้ ลุกมาแล้วก็หน้ามืด นี่ตรงนี้ก็สวย สวยมากเลย เป็นครั้งแรกนะคะที่ใช้โดรนการเกษตรหว่านนะคะ เสมอกันดีมากเลยนะคะ ใช้คนหว่านยังไม่เสมอแบบนี้นะคะ อันนี้เสมอกันแล้วก็สวยงามมาก รถวิ่งกันแรงแรง นี่นะคะ เดี๋ยวต้องตักแหนขึ้นนะคะปุ๊ก ตักแหนขึ้นนะคะปุ๊ก นี่ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก่อน เดี๋ยวปุ๊กจะตักแหน ลูกปลาไม่มาเล่นน้ำเลย ไปไหนกันหมดแล้ว อุ้ยลมเหนือมาแล้ว ลมหนาวพัดมาแล้ว นี่นะจ๊ะ บรรยากาศทุ่งนา ลูกทุ่งลูกทุ่ง บรรยากาศเขียวเขียว เขียวไปเสียทุกอย่าง ลูกทุ่งบ้านนานะคะ บรรยากาศลูกทุ่งบ้านนา ไม่ได้มา1 อาทิตย์ เปลี่ยนแปลงไปก็เยอะ ข้าวออกรวงสวยมาก อุ้ย สะดุดตอ ลมพัดข้าว พิ้ว หูดูหัวปีหัวนี้ดิ ทำไมถึงฉวยอย่างนี้ ฉวยชา ดูข้าวดีกว่า ข้าวสวยกว่า นี่นะคะ บรรยากาศข้าว โอ้โห ปีนี้ ถ้าได้ที่ตั้งเป้าไว้นะ หัวหมูหัวเบ้อเร่อเลยแหละ ทีเนี้ย ถ้าที่ได้ตั้งเป้าไว้นะคะ ถ้าไม่ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้นะคะ ก็จะเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเอามาให้ท่านอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ขอให้มันอย่าหย่อน 30 เคยได้ 32 ตันก็เคยได้นะคะ ปีนี้น่าจะดูก่อน รวงดีเลย รวงแบบดีเลยอะ่ะ นี่นะคะ แสงไม่มี แสงไม่มี ดูสิ สวยมากอ่ะ ปีนี้ข้าวสวยมาก ใช้โดรนการเกษตรทำนี่แบบ ข้าวเสมอกันสวย ครั้งแรกเลยนะคะ หว่านปุ๋ยหว่านอะไรก็เสมอกัน สวยงามมาก อยากให้ดูค่ะ ข้าว ภาพรวม อุ้ยปุ๊กหน้ามืดตื้อเลยอะ หน้ามืด หน้ามืด ปุ๊กเห็นใน TikTok เขาเอาใบกล้วยไปทอด กล้วยแบบเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะ แบบเนี้ย เอาอย่างนี้ไปทอดกิน มันก็อร่อยดีนะ ปุ๊กลองเอาไปทำดู ไปทำกินก็อร่อยดี ไม่มีอะไรจะกินแล้วนะคะ กินใบกล้วยอ่อนแล้วนะคะ เป็นหนอน <laughs> เป็นหนอนไปแล้ว เห็นเขาทำปุ๊กก็เลยลองเอามาทำดูบ้าง กินก็ดีค่ะ ไม่มีอะไรกินแล้วเลยต้องกินใบกล้วยแล้วนะคะ อย่างเงี้ย เอาไปได้นะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ เหมือนหนอน หนอนรถด่วน รถด่วน ขึ้นสูงๆนี่นะคะ ข้าวดี เหมือนเดิม ตัดไม่หวัดไม่ไหว อยากให้ดูข้าวสวยๆ กูเกิลไม่ได้มานะคะ กักบริเวณค่ะ มาไม่ได้ ตอนแรกก็ตามปุ๊กมานะคะ แต่ปุ๊กให้พ่อดักไว้ ดักกูเกิลไว้ ไม่ยอมนะคะ ร้อง พ่อบอกว่าไม่ให้มา เดี๋ยวเป็นอะไรกลางทุ่งนา อุ้มมาไม่ไหว แค่เดินปุ๊กก็เหนื่อยแล้ว สวยไหมเอ่ย ค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูข้าวเขียวๆนะคะ สวยๆ ธรรมชาติสวยๆนะคะ กับบรรยากาศหนาวหน่อยๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมนะคะ ปุ๊กไม่ได้ลงคลิปแนวนอนมาหลายวันเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ออกมานะคะ เป็นอาทิตย์เลยนะจ๊ะ ก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ